ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับผมเชื่อว่า พระรุ่นนี้ทุกคนนะครับตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับนี่คือ พระรุ่นแรกในชีวิตของต้อยเมืองนนท์นะครับ ผมไม่เชื่อว่าท่านนะครับที่เล่นพระเครื่องนะผมไม่เชื่อว่าท่านจะไม่รู้จักอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะครับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะครับท่านเป็นเซียนพระชื่อดังระดับตำนานระดับครูบาอาจารย์นะครับปัจจุบันท่านเป็นนะครับเป็นรองนะครับ นายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งนายกสมาคมคืออาจารย์พยัคฆ์คำพันธ์และป๋าต้อยเมืองนนท์ผู้นี้ ท่านไม่เคยจัดสร้างวัตถุมงคลมาก่อนแม้แต่รุ่นเดียวนะครับนี่คือวัตถุมงคลรุ่นแรกในชีวิตนะครับในรอบเจ็ดสิบปีของอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะครับปัจจุบันนะครับซื้อหากันที่ลังละ หนึ่งแสนบาทนะครับหากท่านไหนไม่เชื่อผมนะท่านเอามาขายผมหากท่านมีผมรับซื้อ หนึ่งแสนบาทครับนะ ตอนนี้นะครับรายการลุ้นนะผมมีสองลังอันนี้คือลังแรกลังที่หนึ่งนะครับมีคนจองหมดแล้วแต่ลังที่สองเหลือให้จองแค่แปดลุ้นสุดท้ายนะครับผมจะแกะให้ท่านชมสักสามลุ้น อีกห้าลุ้นนะก็ เอาไว้ให้ผมเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับหรือไม่มีใครเอานะถ้าเหลือห้าลุ้นสุดท้ายแล้วไม่มีใครเอาผมก็จะแกะให้ท่านชมนะครับแต่นะครับลังที่สองนั้นผมจะแกะให้ท่านชมนะครับแต่ลังนี้นี่คือลังแรกนะครับแกะไม่ได้ลูกค้าเพราะว่ามีคนจองหมดแล้วนะเดี๋ยวโดนเขาด่านะครับนะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจะขออนุญาตตัดรายการแถมยกลังท่านเชื่อหรือเปล่าว่ารายการแถมยกลังนี้มีคนติดต่อมาหาผมเยอะมากๆนะครับ อยากจะยกรายการแถมยกลังเรามาดูกัน โอ้โห เนื้อชนวนร้อยล้านครับลูกค้าดู เนื้อชนวน ฝังตะกรุดเงินนะครับเป็นชนวนร้อยล้านของอาจารย์ต้อยเมืองนนท์ครับ เป็นพิมพ์เหรียญไข่ลูกค้าดูความสวยครับ สวยงามมากดูฮะ ลูกค้าดูฮะ ดูความสวยครับ หลังพัดยศฝังตะกรุดเงินแท้ด้วยฮะ องค์นี้เลขเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อุ้ย เลขสี่สิบสี่ลูกค้าครับดู ท่านดูฮะ ชัดไหมฮะเลขสี่สิบสี่ครับโอ้โห อะไรจะสุดขนาดนี้ครับนะเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะเรียกน้ำย่อยท่านไปก่อนนะผมเชื่อว่าตอนเนี้ยนะเขาตามหากันโอ้โหต้องแทบพลิกแผ่นดินเลยนะครับนี่คือพระรุ่นแรกนะท่านฟังผมนะเหตุใดคนจึงต้องตามหาพระรุ่นนี้นี่คือพระรุ่นแรกในชีวิตของต้อยเมืองนนท์ครับนะครับแล้วก็มีเซียนพระนะครับ นะนับร้อยคนนะครับมอบมวลสารมาให้นะอาจารย์ต้อยนะครับมูลค่ามวลสารกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับ เพราะเหตุนี้พระรุ่นนี้จึงมีคน สนใจทั้งคนที่อยู่ในวงการพระเก่าและคนที่อยู่ในวงการพระใหม่นะครับอาจารย์ต้อยเมืองนนท์สร้างนะเซียนพระก็เช่าหานะครับเซียนพระจองแล้วก็เก็บกันเยอะนะครับเมื่อเซียนพระเขาจองไปกันเยอะๆนะครับของไปอยู่ในมือเซียนกันหมดอีกหน่อยเขาก็ปั่นราคาขึ้นนะถ้าท่านไม่เอาตอนนี้นะห้าร้อยห้าสิบบาทนะรอเอาราคาหลักหมื่นได้เลยนะครับนะแจ้งท่านให้ทราบอ่ะมาดูรายการลังลุ้นในลังของเราดีกว่านะครับอ่ะขออนุญาต ตัดซีนให้ท่านชมนะครับนะ ผมก็เพิ่งกลับมาถึงนะครับนะขณะนี้นะฮะเวลาประมาณ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนาฬิกาแป๊บนึงนะ สองทุ่มสิบหกนาทีโดยประมาณนะครับอ่านะครับ วันนี้วันที่สิบมกราคมนะครับผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับนะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัดมาครับลูกค้าครับนะก็อาจจะล่าช้าสักนิดนึงนะครับในการจะส่งนะวันพรุ่งนี้ จัดส่งครบทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนครับนะไม่ต้องกลัวนะครับอ่าเขามีซีลนะ นี่นะครับใต้ลังเห็นไหมเขาจะมีซีลติดไว้นี่ แล้วก็มีดกรีดสักหน่อยครับ นี่นะครับกล่องเป็นกล่องแม่เหล็กสวยมาก โรงงานเดียวกับท่านคุ้นสติกเกอร์ไหม ท่านคุ้นสติกเกอร์ไหมฮะโรงงานเดียวกับกับใครฮะ กับใครครับ บอยท่าพระจันทร์นะครับโรงงานเดียวกันเลยท่านคุ้นสติกเกอร์ไหมฮะ โอ้โหสติกเกอร์อย่างคุ้นเลยนะครับกล่องแบบเดียวกันเลยครับกับบอยท่าพระจันทร์ครับอ่านี่ครับ ท่านดูนะครับนี่นะครับ ของแท้มาแล้วครับร้อนแรงที่สุดชั่วโมงนี้อ่ะขออนุญาตตัดลังเลยนะครับไม่พูดเยอะเพราะว่ามันมีสองลังนะครับผมมีสองลังนะฮะ จะให้ท่านชมนะครับมาดู รายการลุ้นด้านในครับด้านในมีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหกเหรียญนะครับเป็นนวะหกเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำสองเหรียญนะครับแล้วก็เงินลงยาอีกสี่เหรียญนะครับและยังได้ลุ้นนะครับเนื้อทองคำสี่เหรียญนะท่านไหนเปิดเจอนะครับเหรียญที่ต่อโค้ดว่าโคตรเฮงนะครับหรือโคตรมหาเฮงนี่แหละนะครับถ้าท่านเปิดเจอติดต่อแลกรับเนื้อทองคำได้เลยครับอ่ามาดูครับว่าไม่มีการ ทำตำหนิมานะฮะ นี่นะครับ ไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินมานะครับชัดเจนโปร่งใสครับอ่าโอเคขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะลังนี้ไม่ได้แกะตัวอย่างให้ชมนะครับนะเดี๋ยวลังที่สองผมจะแกะให้ท่านชมว่านะผมก็อยากจะลุ้นเช่นกันนะครับว่าผมจะได้เนื้อทองคำหรือเปล่านะอยากจะลุ้นเหมือนกันสักสามลุ้นนะลังที่สองก็จะเหลือให้ท่านลุ้นสัก สักห้าลุ้นนะแต่ถ้าไม่มีคนปิดห้าลุ้นที่มันเหลือเนี่ยผมก็จะแกะให้ท่านชมทั้งหมดเลยนะครับอ่ะ อ่ะนี่นะครับ นี่คือกล่องนะครับสวยๆลูกค้าอ่ะขออนุญาตทำการคละเบาๆนะครับตอนนี้ของแพงของแรงหากันไม่ได้แล้วลังละหนึ่งแสนบาทเขาถามซื้อกันให้ว่อนเลยนะครับเซียนพระไล่เก็บกันแล้วตอนนี้นะครับนะบรรดาเซียนใหญ่ๆนะซื้อเก็บกันคนละสิบลังยี่สิบลังนะเมื่อของไปอยู่ท่านคิดดูนะเซียนพระแถวหน้าของเมืองไทย ในระยะเวลากว่าหกสิบปีท่านไม่เคยสร้างพระมาก่อนแล้วจู่ๆวันหนึ่งท่านนะศรัทธาในหลวงพ่อสุริยันนะครับในวาระดีด้วยนะครับท่านได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระวชิรญาณวิสิทธิ์นี่นะเห็นไหม นะครับแล้วเป็นเหรียญที่ดีมากๆนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อสมทบทุนนะครับ นำรายได้ทั้งหมดนะครับจัดซื้อจัดหารถฉุกเฉินรถ ambulance นะครับเพื่อช่วยผู้ประสบภัยนะครับรถฉุกเฉินมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคามและโรงพยาบาลในจังหวัดใกล้เคียงนะตามดำริของหลวงพ่อสุริยันนะครับอ่านะครับ นะครับลูกค้าพระกันเท่านี้พอให้หอมปากหอมคอนะเนื่องจากว่าพระเขาไม่ได้ชี้เป้ามาอยู่แล้วทุกท่านสบายใจเลยท่านนอนรอที่บ้านรอนิ่งๆรออย่างสบายใจรอลุ้นได้เลยครับวันนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทใครได้ไปผมดีใจกับท่านด้วยนะท่านไม่ต้องรอหลักหมื่นใครที่ไม่ได้ไปผมเสียใจกับท่านด้วยใครที่จองไม่ทันตอนนี้น่าจะเหลือแปดลุ้นสุดท้ายคร่าวๆนะครับอ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับ
ผมได้ทำการแปะหมายเลข number ลุ้นนะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลังที่หนึ่งนี้นะที่ผมแจ้งให้ทราบนะเพราะว่า ลังนี้นะครับมีเจ้าของหมดแล้วนะครับนะส่วนลังที่สองนะครับน่าจะเหลือคร่าวๆอยู่ประมาณ ไม่น่าจะเกินสามลุ้นนะสำหรับลังที่สองนะครับนะก็มีคนปิดหลังไมค์มาพอสมควร นะครับท่านไหนอยากทราบว่าเหลือกี่ลุ้นก็ติดต่อมาหลังไมค์แล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเช็คให้อีกทีนะครับนะเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ส่งลูกค้านะครับต้องส่งวันพรุ่งนี้นะครับนะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับสำหรับรายการที่เป็นรายการแถมยกลังนะครับ ก็ สำหรับลังที่หนึ่งนี้ก็จะเหลือแค่ รายการแถมยกลังเท่านั้นนะครับนะครับถ้าเป็นรายการลุ้นเนี่ยนะครับ มีเจ้าของหมดแล้วนะครับสำหรับรายการลุ้นนะครับ นี่คือ รายการแถมยกลังนะครับหากภาพไม่สว่างไสวขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่านะครับ เราอัดรีวิวกันตอนค่ำคืนนะครับขณะนี้ก็เวลา นะครับน่าจะสี่ทุ่มแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อ ชนวน ฝังตะกรุดเงินครับนะ เนื้อชนวนร้อยล้านของอาจารย์ต้อยเมืองนนท์ฝังตะกรุดเงินนี่ แล้วองค์เนี้ยพิเศษตรงไหนรู้ไหม เลขสี่สิบสี่ครับพี่น้องครับดู สี่สี่หรือสี่ห้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่านี่เลขสี่สี่เห็นนะ ชัดเจนไหมฮะ เลขสี่สี่ต่อโค้ดสมครับ นี่นะครับ สุริยันโคสะปัญโยครับสค เลขสี่สี่นี่ตะกรุดเงินชัดเจนครับดูผิว นะครับผิวชนวนมวลสารนะชนวนร้อยล้านนะครับ นะหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลอมรวมอยู่ในเหรียญเหรียญนี้นะครับ ท่านรู้ไหมว่าเหรียญนี้เขาประมูลกันจบเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ประมูลกันจบนะครับที่ผมดูเขาประมูลกันนะครับใน TikTok นะครับมีคนใส่ราคาจบไปถึง ห้าพัน บาทครับเหรียญนี้นะครับ นะ ห้าพัน บาทครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับชนวนมวลสารนี่คือเหรียญชนวนร้อยล้านนะหลวงพ่อจาดหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีหลวงพ่อกันหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินหลอมรวมอยู่ในเหรียญเหรียญนี้นะครับคือนะครับ ชนวนมวลสารต่างๆที่เหล่าบรรดาเซียนพระนะครับแล้วก็ มวลสารที่อาจารย์ต้อยท่านนำมานะก็จะเป็นพวก พระบูชานะอาจารย์ต้อยท่านท่านเอาพระบูชามานะครับท่านไม่นำเหรียญมานะท่านนำพระบูชาตั้งแต่ยุคทราวทวารวดีนะมาจนถึงยุคสุโขทัยยุคอยุธยายุครัตนโกสินทร์ยุคธนบุรีนะครับเรียกได้ว่านะครับในเหรียญเหรียญนี้นอกจากจะมีเหรียญของพระเกจิอาจารย์หลอมรวมอยู่นะครับ ก็ยังมีพระพุทธรูปโบราณ หลอมรวมอยู่ในนี้ท่านลองคิดดูว่า จะศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับเหรียญนี้นะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเพราะว่าหนึ่งลังเขาแถมมาหนึ่งเหรียญนะครับเขาสร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังหรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับตอนนี้ตามหากันแทบพลิกแผ่นดินนะครับนี่แล้วองค์เนี้ยท่านดูนะครับ เลขสี่สิบสี่ครับชัดเจนไหมนี่อ่าลูกค้าดู
นี่นะเดี๋ยวผมส่องให้ดูดีกว่านะ จะได้ชัวร์ว่าสี่สี่หรือสี่ห้านะครับผมว่าสี่สี่นะลูกค้าลูกค้าดูแป๊บนึงนะ อุ้ยสี่ห้าลูกค้า ขออภัยนะสี่ห้าครับสี่ห้า ว่าเป็นสี่ห้าครับไม่ใช่สี่สี่ขออภัยครับ เป็นเลขสี่สิบห้าครับโอ้โหผมก็นึกว่าสี่สี่นะครับหลงดีใจหมดเมื่อตะกี้นะครับนึกว่าสี่สี่นะครับ แต่เป็นเลขสี่ห้านะนี่สวยๆตอกด้านหน้าตอกโค้ดเป็นอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะครับเป็นพัดยศนะอันนี้คือพิมพ์เหรียญไข่นะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับสวยๆดูผิวฮะลูกค้า ดูผิวฮะ โอ้โหตะกรุดเงินนี่วาววับเลยฮะ ชัดเจนครับเลขสี่ห้านะครับนะผมก็นึกว่าสี่สี่นะครับนี่ สวยมากครับดู ดูหน้าครับ สวยมากนะครับท่านไหนอยากได้อ่ะฟังราคานะผมจะ ให้ราคาแบ่งปัน สำหรับท่านที่อยากได้เหรียญนี้ครับ ท่านไหนอยากได้เหรียญนี้ฟังราคานะครับนะ เนื้อชนวนฝังตะกรุดเงินนะครับชนวนร้อยล้านนะครับฝังตะกรุดเงินเลขสี่ห้าเหรียญนี้เขาประมูลกันจบ ห้าพัน บาทผมเปิดให้ เอฟ ซี ผมเหรียญนี้ขอที่ สองพัน บาทครับท่านไหนรับปิดเข้ามาครับอ่ะ สองพัน บาทขออนุญาตเปิดไว้ที่ สองพัน บาทท่านไหนรับสวยๆปิดเข้ามาครับอ่าโอเคนะ สองพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมจะนะขึ้นเบอร์โทรไว้ที่หน้าจอนะครับขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับอยู่ที่หน้าจอเลยท่านไหนอยากได้ก็แจ้งเข้ามานะครับส่วนรายการลุ้นนะครับลังที่หนึ่งนี้มีคนจับจองเป็นเจ้าของหมดเรียบร้อยนะครับนะขออนุญาตเก็บไว้ให้กับเจ้าของนะครับ นะเดี๋ยวเจ้าของเขานะพระเลือกเจ้าของเดี๋ยวเจ้าของเขาติดต่อมาเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูลังที่สองกันต่อเลยนะครับ